พี่ครับ
ครับผมมีอะไรครับ
ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ ขอตังค์เติมน้ำมันรถสี่สิบบาทได้ไหมครับ
ทำไมครับพี่ น้ำมันหมดเหรอ
ครับผมรถน้ำมันหมดครับ
อุ้ยพี่เข็นมาไกลปะเนี่ย
ไกลครับ
เข็นมาจากไหนอะ
นู่นเลยครับ ขอตังค์สี่สิบบาทนะพี่
เอาพี่จะไปไหนไปทางนู้นเหรอ
ใช่ครับเห็น
มันเป็นทางกลับรถใต้สะพานมัน
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่ามีปั๊มน้ำมันครับ
มันไม่มีมันแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วมันไม่มีทาง นู่นนู่นนู่นนี่
ผมขอสี่สิบบาทนะครับผมจะไปเติมน้ำมันรถนะครับ
ได้ได้เดี๋ยวปั๊มน้ำมันมาอยู่นู่นอยู่ห่าง ประมาณสี่โลอ่ะอยู่นู้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถีบพาถีบไปก็ได้ ง่ายดี
ผมขอสี่สิบดีกว่าครับเดี๋ยวผมเข็นไปเติมเองครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพาถีบไปเนี่ยง่ายแป๊บเดียวเดี๋ยวผมเติมให้ด้วยร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวผมเข็นไปเติมเองนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาถีบไปร้อยเดียวเดี๋ยวผมเติมให้ด้วยร้อยหนึ่งไป
ผมขอสี่สิบดีกว่าครับเดี๋ยวผมไปเติมเองครับ
ไม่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 เดี๋ยวผมพาถีบไปดีกว่าผมเติมให้ด้วยไปดิไม่ดีเหรอ
แม่งโคตรขี้เหนียวเลย ขอแค่สี่สิบแม่งไม่ให้
อ้าวอ้าวไอ้ปวดอะไรอ่ะ
โอ้ตาย
อ้าวไอ้เอาไง มานี่ดิ พูดอะไร มึงพูดอะไร มึงหยุดดิพูดอะไรเมื่อกี้มึงพูดอะไร มึงพูดอะไร
กูพูดลอยๆเฉยๆ
มึงพูดอะไรด่าพ่อกูไอ้
ไหน กูไม่ได้ด่ากูพูดของกูเฉยๆลอยๆ
อ้าวไอ้เมื่อกี้มึงด่าพ่อกูมึงขอความช่วยเหลือกูไอ้
กูก็พูดกับมึงดีๆไง
กูพาถีไปดีไม่เอาอ่ะ
พูดกับมึงดีๆอยู่แล้ว
มันดียังไงมึงด่าพ่อกูอ่ะ
อ่ะ กูไม่ได้ด่า
มึงด่ามึงด่าพ่อกูอ่ะ
อ่ะกูไม่ได้ด่า
เอาเอาเอา อ้าว อ้าว เอาไง รถไม่ติดไหน กูดูอยู่นานแล้ว รถไม่ติดเดี๋ยวกูดูอยู่นานนะ อืมน้ำมันเม หืม มึงลุกขึ้นมาเด้ ฮะ ฮะมึงลุกขึ้นมาเด้ไปเกี่ยวให้มึงไม่พอเหรอเมื่อกี้กูเห็นข่าวให้มึงมึงไม่พอเขาไม่พอเหรอ มิจฉาชีพ กูเห็นอยู่นานแล้วนะ ไม่อยากทำนะแม่เห็นอย่างเงี้ย มึงใจรถมึงอะ หาแดกอย่างอื่นดีกว่า ทำอาชีพสุจริตเดี๋ยวกูรู้มึงมึงไม่หลับหรอกกูได้ยินมึงได้ยินกูอยู่กูรู้นะ แม่ฟอร์ม